นายกล้วยหอม ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิว ที ซี จี โรดโชว์ แม่ทัพใหญ่ ทิติวัฒน์ เงินนำโชคทนรัฐ บริษัทมหาชนจำกัด คิว ที ซี จี หรือ คิว ที ซี จี ประกาศนำทัพบุกโรดโชว์ประเดิมเปิดฉากที่อำเภอหาดใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ และ ยี่สิบหก มีนาคมที่ตลาดหลักทรัพย์ ก่อนขายหุ้น ไอ พี โอ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น เอ็ม ดี เอ็กซ์ ไม้สาม วันนี้จับตามองราคาหุ้น เอ็ม ดี เอ็กซ์ จะพุ่งแรงต่อวันที่สามหรือไม่ไม้สามสำหรับนักเก็งกำไร คงไม่ต้องขยายความมากมาย มาแล้ว บี เค จี ไอ หุ้นเทคโนโลยีไบโอเทครายแรก วันนี้นายกล้วยหอม ขอต้อนรับ บี เค จี ไอ หุ้นเทคโนโลยีไบโอเทค รายแรกของไทยที่เข้าระดมทุนในตลาดหุ้นไทย ไอ พี โอ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหุ้น ราคาจองหุ้นละ หนึ่งบาทหกสิบสาม สตางค์ โปรดเชื่อมือบรอฟินันเซียสายรัฐ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม